ครับสวัสดีครับ อยู่กับผม แฮ็กบ่าวดอยครับ นี่พาพี่น้องมาเที่ยวก็แล้วครับ มาส่งของครับพี่น้อง แวะเที่ยวจักหน่อย ม่อนชมม่านบ่ครับ พาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ก่อนที่ไปส่งของ อากาศยามเช้าครับ ไปพาย่างเบิ่งครับ สั่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย พาเบิ่งทางครับ มันจะมีสองฝั่งครับพี่น้องพาย่างเบิ่งครับ บรรยากาศรอบๆครับ ไม่ได้ถ่ายจากเที่ยเนาะ ลองถ่ายเบิ่งครับ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งครับ มันจะเป็นทางย่างอยู่ครับพี่น้อง ติดตามมันยาวไปครับ ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องแฮ็กบ่าวดอยครับ โอ้หน่อไม้พี่น้องหน่อไง หน่อหยัง หน่อไม้หยังวะหน่อไม้ไผ่บ้านไผ่ป่าครับ โอ้สูงๆหมดพี่น้อง ย่างครับนี่แหละครับ ย่างกับพื้นครับ ไก่พอพี่น้อง มีต้นไม้ต้นหยังนะครับหลายครับ โอ้ บรรยากาศดีครับ พี่น้องบรรยากาศดีวะครับ ยอดเลย โอ้ย้อนแสง แต่พาไปย่างไปเบิ่งฟังนั่นครับ มองนี่กันครับ โอ้ยงามเลยพี่น้อง ไปเรื่อยครับ แล้วเบิ่งตรงนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่ง สุดชายแดนครับสุดเขตประเทศไทยครับจะถ่ายไปเบิ่งอีกครับพี่น้อง นี่ก็เป็นต้นดอกไม้ โอ้งามตัวเลยพี่น้อง เขาจะปลูกไว้ครับ งามครับสองฝั่งนะครับ อย่าลืมเบิ่งหมู่นี้ ดอกสีขาวงามพี่น้อง บ่เห็นว่าคั่นน่ะ ย่างกายครับ <laughs> พี่น้อง โอ้งามอีหลีครับ ปลูกไว้เต็มเลยครับ เบิ่งภาพบรรยากาศพี่น้อง งามบ่ครับ โอ้แดดกำลังเหลี่ยมตาพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งสุดเขตประเทศไทยครับพี่น้องส่งของกันต่อครับ พี่น้อง เฮ็ดตามสัญญาครับพามาเบิ่งครับ สุดเขตประเทศไทยครับพี่น้อง บ้านวาเหลครับ ฝั่งนั้นก็รถหลายคักขนาดแต่ก่อนนี่ข้ามได้นะครับ เดี๋ยวนี้ข้ามไปบ่ได้แล้วครับ โควิดคือว่าล่ะครับข้ามไปบ่ได้ แต่ก่อนย่างข้ามไปซื้อของเลยนี่ครับ โอ้รถขายหยังน้อนะ เปียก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 แท้ ภาพบรรยากาศครับ ถ้าคือแต่เก่าแล้วผมข้ามไปถ่ายให้เบิ่งนะครับแต่มันข้ามไปบ่ได้ครับ หลังจากลงของเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เนี่ยรถคู่ใจกันเลยพี่น้องใส่ไปกันครับ สารครับนี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าผู้ใดมักก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องแฮ็กบ่าวดอยครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ